สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้อยู่ที่หวยลาวนะครับประจำวันที่3 เมษายน 5 สูตรด้วยกันนะครับ เด่นบนล่าง2ตัวบนล่าง3ตัวโต๊ด เด่นบนกับเด่นล่าง วันที่ผ่านมาวันที่1นะครับบนออก596ล่าง15สูตรที่ให้ไว้นะครับเข้ามาเฉพาะเลขเด่นนะครับ เด่นบนเข้าเลข5กับเลข6เด่นล่างเข้าเลข5เด่นบนล่างเข้าเลข5เลข6เลข9เลขเด่นของงวดก่อนนะครับเด่นบนนะครับเลข5ตัวแรกเลข5มาหลักร้อย เลข6นะครับตัวเน้นนะครับสายวิ่งสายลูดนะครับ มาหลักหน่วยบน เด่นล่างเข้าเลข5นะครับตัวเน้นเหมือนกันนะครับ มาหลักหน่วยล่าง แล้วก็เด่นบนล่างนะครับเลข9ตัวแรก10บน เลข5มา2หลักหลักร้อยกับหน่วยล่าง เลข6หลักหน่วยบน งวดที่ผ่านมาก็จะได้วิ่งลูดนะครับทั้งบนและล่างกันนะครับ2ตัวเจาะไม่เข้านะครับมาแค่เลขเด่น ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสูตร ตัวเลขสถิติของวันที่3 เมษายนกันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติ และความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ ตอนนี้กลุ่มนะครับ เรามีแล้วนะครับแอดไลน์ไปสอบถามกันได้นะครับที่ @zd88 นะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับจะเป็นการ ให้น้อยชุดนะครับสำหรับหวยลาวนะครับ ไปพูดคุยกันได้นะครับเข้าฟรีนะครับกลุ่มนี้ เริ่มกันที่เด่นบนนะครับ เด่นบนใช้สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามา1งวดนะครับสูตรนี้ มาดูสถิติกันครับ เข้าหลักไหนกันบ้างนะครับย้อนกลับไปดูกันได้ งวดล่าสุดที่เข้ามานะครับ เลข5กับเลข6เด่นบน งวดนี้นะครับได้เลข0เลข1เลข6ต่อไปเด่นล่าง เด่นล่างเป็นสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามา1งวดที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านั้นอีก10งวดรวมแล้วก็11งวด งวดล่าสุดเข้ามาเป็นหน่วยล่างนะครับเลข5คำนวณมา2 3 5 3 เมษายนนะครับเด่นล่าง เลข3เลข4เลข6เด่นบนล่าง ใช้สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามา1งวดนะครับที่ผ่านมา ก่อนหน้านั้นอีก20งวดรวมแล้วก็21งวด งวดล่าสุดเข้ามาด้วยกันถึง4หลักนะครับเข้ามาครบทั้ง3เลขเลย วิธีการคิดนะครับสูตรนี้ หาเลขเด่นนะครับ ใช้งวดผ่านมานะครับล่าสุดเป็นตัวตั้ง บนออก596ล่าง15 5บวก5บวก5บวก9บวก5หลักไหนกันบ้างตามสูตรเลยนะครับ รวมกันได้29ใช้เฉพาะเลข9นำ9บวกกับเลขคงที่ ได้3เลขนี้นะครับ เด่นบนล่าง เลข0เลข6เลข7สรุปเลขเด่นกันนะครับ เด่นบน0 1 6เด่นล่าง3 4 6เด่นบนล่าง0 6 7สูตรเก่านะครับต่อเนื่องทั้ง3สูตร ใช้เลข0นะครับจัดชุดวัดใจสายวิ่งสายลูดนะครับของ2ตัวบนแล้วก็เลข6จัดชุดวัดใจของ2ตัวล่าง เด่นรวมบนล่าง ตัวนี้เป็นสูตรใหม่นะครับงวดก่อนหลุดไปนะครับสำหรับ2ตัวนะครับ เรียกหลุดก็ไม่ใช่นะครับต้องเรียกว่ายังเจาะไม่เข้านะครับสำหรับ2ตัว ส่วนที่เข้ามา3งวดนะครับ มาดูสถิติกันครับ ทั้ง3งวดที่เข้ามา เด่นรวมบนล่าง801 246นำทั้ง6เลขมาวินกันเป็น2ตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้2ตัวบนชุดนี้ครับ ก็ใช้เลขเด่นนะครับมาจัดมาแบ่งให้เหลือน้อยชุดลงนะครับ อย่างนี้บอกไปนะครับเน้นไปที่เลข0นะครับชุดวัดใจสายวิ่งสายลูดนะครับ ชุดวัดใจนะครับ ก็จะได้01 02 04 06 08แล้วก็16 6ชุดด้วยกันนะครับ กันเบิ้ลนะครับใครชอบเลขเบิ้ล00 11 66 2ตัวล่าง จุดวัดใจ2ตัวล่างนะครับ0 6 1 6 2 6 4 6 6 8 3 4แล้วก็3 6ส่วนการเบิ้ลนะครับล่างจะเป็น3 3 4 4 6 6ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่าง เด่น3ตัวบน เป็นสูตรใหม่นะครับ เข้ามา2งวดนะครับสูตรนี้ หน่วยบนบวก10ล่างบวก1บวก2บวก1บวก3บวก2เด่น3ตัวบน80146นำทั้ง5เลขนะครับมาวินกันเป็น3ตัวไม่รวมเบิ้ล ไม่รวมหาง ได้3ตัวโต๊ดทั้งหมด10ชุดดังนี้ครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับเวลาพัฒนานะครับวันที่3 เมษายน ทุกสูตรนะครับเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณ มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามกันเอาไว้ได้ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันนะครับทุกงวดฟรีๆเน้นไปที่หวยลาวกับหวยฮานอยนะครับ หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์หวยลาวจะมีด้วยกัน2คลิปนะครับ เป็นชุดกับสูตรปักหลัก แล้วก็หวยฮานอยนะครับมีทุกวันนะครับ3ฮานอยนะครับพิเศษ ปกติแล้วก็ VIP สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี ร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ